หัวเราะหาพ่อก็จากไปแล้วเหวอโซเชียลก็จากไปแล้วหวัดดีโซเชียล ก็เกือบจากนะแต่หวัดดีสัตว์โลกนี่หายไปจะเป็นเดือนแล้วมั้งครับเนี่ยกูว่าเกินเดือนด้วยอะวันนี้เรากลับมาแล้วฮะ <laughs> ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนี่ครับผมวันนี้นะฮะอยู่กันในรายการหวัดดีสัตว์โลกนะครับรายการที่ผมจะมานั่ง reaction นะครับทุกอย่างบนโลกโซเชียลที่เกี่ยวกับสัตว์นั่นเองนะเรียกได้ว่าหายไปนานเลยนะครับผมคือช่วงนี้ผมค่อนข้างตารางงานยุ่งมากนะครับผมก็เลยไม่ได้มาอัด reaction เลยหวัดดีโซเชียลก็ไม่ค่อยได้อัดนะครับผมไอ้หวัดดีสัตว์โลกนี่หายไปเลยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาแล้วก็นั่นแหละนะครับเป็นรายการสำหรับคนที่รักสัตว์นะครับผมใครที่รักสัตว์เหมือนกันเนี่ยก็เข้ามาดูสัตว์ทำอะไรน่ารักน่ารักนะครับตลกตลกก็ดูไปด้วยการผ่อนคลายจุดประสงค์มันก็คล้ายกับหวัดดีโซเชียลนั่นแหละนะครับแต่แค่นี้เป็นสัตว์เท่านั้นเองก็มีมทุกมีมภาพทุกภาพคลิปทุกคลิปที่ผมนำมาแปะในวันนี้นะครับผมจะแปะไว้ตรง description เลยนะครับใครที่อยากตามเข้าไปดูอันไหนซ้ำนะครับผมก็กดตามเข้าไปดูกันได้นะผมจะแปะใต้คลิปแล้วก็ตั้งชื่อเท่ๆเก๋ๆไว้ให้มันและถ้าใครชอบ reaction ปันๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย มีมแรกนะครับมาจากเพจ5555555ครบป่ะวะ55555ไอ้เหี้ยเกินไปตัวหนึ่ง โอ้น้องลิงโอ้โหกอดน่ารักโอ้ย อุ้ยน่ารักมากอ่ะ อ้าวมึงตื่นอ้าวกูหลับแล้วเนี่ย <laughs> แหมไอ้ลิงแกนี่ก็ร้ายกาจนะใช้ได้นะเนี่ย สาวสวยกอดแน่นแช่ นี่มาเผลอลิงตัวเดียวกันจริงๆอะเนี่ยแต่ไม่น่าใช่นะ ก็คือหน้ามันก็เหมือนกันหมด <laughs> แปลกนะมนุษย์เราก็มาจากลิงนะครับผมแต่ลิง กูแยกไม่ออกว่าไหนตัวไหนยังไงอะเวลามาเรียกหาเพื่อนกันมันจำกันได้ไงวะมันก็คงมีวิธีมีการจดจำของเขาแล้วนะฮะ มีมต่อมานะครับมาจากคุณมาเวนนะฮะมาเวนมาวานี่มาวาเน่ มากับแมวนะฮะรอบนี้อุ๊ยอะไรนะ <laughs> B1 ในคิดเหมือนฉันหรือเปล่า น่าจะโกงอย่างนี้ไม่ได้นะ นี่เขากำลัง อะไรอะทำไมอะ อ๋อคือไม่เอาเหรอเฮ้ยแกนี่มันอะไรวะยังไงวะกูไม่เข้าใจมีมเนี้ยคือแต่ที่แน่ๆเนี่ยนะไอตัวข้างหน้านี่คือพร้อมแล้วนะครับเรียกว่าตั้งลำกล้องมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมคืออีกตัวหนึ่งเนี่ยเขาเป็นแมวพระเหรอครับเนี่ยเขาแบบกำลังข่มใจข่มกิเลสอยู่นะแต่หน้าเขาเนี่ยดูไม่ไหวแล้วนะนะก็ งงเหมือนกันนะใครที่เข้าใจมีมนี้บอกผมด้วยนะครับแต่ถ้าโกงขอให้แมวตัวนั้นดูไม่ดีเลยไม่น่าเชื่อว่าแมวก็มีอะไรแบบนี้กับเขานะฮะไม่เขาอาจจะอยากเล่นด้วยหรือเปล่าแบบว่าเน่เล่นกับกูหน่อยเล่นกับกูหน่อยแล้วทำไมมันต้องเป็นตรงตูดวะ <laughs> มีมต่อมานะฮะมาจากคุณจอห์นคริส โอ้หวัดดีหมาน้อย วันนี้มาทำอะไรล่ะเป็นอะไรมาอันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรนะคลินิกหมอนะฮะ เขาดูนิ่งมากนะครับผม ตานี่แบบว่าโหยหาแบบอย่าทำอะไรผมแล้วหมออย่าทำอะไรยื่นมือมาไม่หมอโอ้เช็ดแอลกอฮอล์เฮ้ยทำไมมันนิ่งมากเลยนะ อันนี้คือหมอเป็นเจ้าโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะนะเฮ้ยเข็มเฮีย อุ้ยมีจูบด้วยหนึ่งที อุ้ยไอ้เหี้ยมันนิ่งมากนะฮะ เฮ้ยแต่ประเด็นมันอยู่ตอนเสียบนี่แหละ อุ้ยนี่เสียบเข้าไปแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยอันนี้กูทึ่งจริง ผมเป็นคนรับหน้าที่การล็อกหมาที่บ้านนะครับในการฉีดยานะแต่หมาตัวนี้มันไม่ทำไม่ดิ้นไม่เหี้ยอะไรเลยนะ อันนี้มันฝึกมาใช่ไหมฮะ <laughs> อันนี้ตัดภาพมาคนบ้างนะแต่คนกลัวเข็มมันเป็นอย่างนี้จริงวะโอ้ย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  เหี้ยกูสงสารเลยว่ะคือมันขึ้นเตียงโต๊ะเองด้วยซ้ำนะครับผม โอ้พระเจ้า แกนี่เป็นหมาที่ เชี่ยน่าทึ่งอันนี้น่าทึ่งไอ้เหี้ยแม่งไม่ตลกไอ้สัตว์ถ้าจะตลก <laughs> ไปตลกไอ้อันท้ายที่มันจับโคนมาน่ะโอ้ใครที่ได้แกเป็นหมาไปได้คงจะโชคดีมากเลยนะหมาน้อยคือหมาผมเนี่ยเวลาจะฉีดยานะครับแม่งมันจำได้กระทั่งหน้าหมอเข้าใจปะคือของผมไม่ได้ไปฉีดในคลินิกแบบเนี้ยของผมคือหมอจะมาที่บ้านนะครับผมแล้วคือกูเนี่ยเป็นคนที่ต้องล็อกหมาเพราะกูเป็นคนที่แรงเยอะสุดในบ้านไงไอ้เหี้ยแล้วหมาแม่งแบบตัวประมาณนี้แม่งแรงเยอะมากเลยนะฮะโอ้โหกูกลัวเข็มจะหักในมากเลยแต่มันก็คงไม่หักนะฮะแต่กูก็กลัวไงเข้าใจไหมหมามันดิ้นเนี่ยมันดิ้นแบบมันดิ้นจริงๆนะผมนึกสภาพเข็มอันน้อยๆแม่งแบบ มันกลัว มีมต่อมานะฮะมาจากคุณแดดดี้นะครับเดดดี้อ่ะแมวอีกแล้วนะฮะคือไม่หมาก็แมวจริงๆนะครับรายการนี้นะครับผมเฮ้ยแต่วันนี้เราเปิดด้วยลิงนะฮะ แมว เทปอ๋อเวลามันแปะเทปแล้วมันจะเดินเฉียงป่ะอุ้ย เดี๋ยวเสียงอะไรเสียงคาถา <laughs> ไอ้อะไรอ่ะไอ้สัสแม่งบินไปแล้ว แล้วมึงเอาแมวมานั่งทำไมต้นคลิปกูก็งงกูก็นึกว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วแมวแม่งก็เดินออกไปเฉยเลย นะผมแล้วก็เอาเทปมาแปะพื้นเฮ้ยผมว่าน่าลองเอาไปเล่นนะฮะ คือแมวโอ้เขาก็คงแบบว่าไม่ชินนะผม เรียกได้ว่าเป็นการประสานอินไปแล้วเรียบร้อยจะกะ บินเป็นนกเลยเพื่อนเชียนี่มันแมวนินจานี่หว่าในเรื่องนารูโตะมีนะฮะแมวนินจาเนี่ยโอ้นี่มันคือแมวนินจาในชีวิตจริงงั้นเหรอจริงๆกูต้องเอารายการนี้ไปอยู่ในหวัดดีนารูโตะเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันส่งผลกระทบอะไรกับแมวหรือเปล่านะครับถ้ามันไม่ส่งก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะผมว่าน่าจะฮานะผมเคยเห็นไอ้ที่มันเอาเทปแปะไว้ข้างๆแมวไอ้ตรงเขาเรียกอะไรตรงหลังๆมันปะมันจะเดินเฉียงอะไรเงี้ยผมไม่รู้ว่าจริงป่ะนะ มีต่อมานะฮะมาจากคุณไบรอัน แงบแงบแงบ ตัวเฮียอะไรวะนะปูนะฮะโอ้ยโอ้ยโอ้ยสู้กับเงาอย่างนั้นเหรอ แกนี่มันชิกามารุชัดๆเลยเฮ้ยเอ้ยอะไรอะไรเฮ้ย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 กูสู้นะเว้ยกูสู้คนนะเว้ยเอ้ยเป็นคนแล้วกูกลัวที่ไหนอะสักพักอีก10 นาทีต่อมานะฮะไปอยู่ในส้มตำแล้วเรียบร้อย <laughs> ไอ้เหี้ยเขาไม่ได้ใช้ปูงี้เปล่าเอ้ยหรือว่าใช้วะไอ้เหี้ยกูไม่รู้เหมือนกันนะคือคลิปนี้ไม่น่าจะตัดต่อนะครับผมปูที่เห็นนี่คือปูจริงๆเนี่ยไม่ใช่ปูแสดงนะครับผมคือไอ้เหี้ยเป็นการเล่นกันที่น่ารักว่ะไอ้เหี้ย โอ้นะครับผมบางทีสัตว์มันจะชอบวิ่งหนีเราบ้างนะฮะหรืออะไรบ้างนะผมแต่นี่มันเล่นกับเรา หรือมันคิดว่ามีอะไรอยู่ตรงนั้นจริงๆไว้เออกูก็ไม่รู้นะนะช่างเป็นอะไรที่พิศวงนะฮะ เมมต่อมานะฮะมาจากเพจ Can you want อ่ะกลับมาหมานะครับเบสิก
Shake. Shake.
เอามือมา
Pig. Shake.
จับมือ จับมือ อ้าวจบคลิปเฉยเลยมึงจะจบคลิปนี้ไม่ได้นะเว้ยคืออันนี้คือหมาที่ไม่ได้ฝึกนะ
Pig.
บ้านกูก็เป็นเหมือนกันนะฮะมันคงงงว่ามึงทำอะไรกูนอนดีกว่า
Shake.
แตกหมากูแม่งคือยื่นมือให้อย่างเงี้ยแม่งจะเลียอย่างเดียวบางทีก็กัดหมาบ้านเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็แบ่งปันได้ใต้คอมเมนต์นะฮะ เมมต่อมานะฮะมาจากคุณ คาเลนเหรอฮะสักอย่างนะ มันคือตัวอะไรวะไอ้เหี้ยกูเรียกไม่ถูกเหมือนกันหงนกอุ้ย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 กัดกัดอุ้ยเอ้ยเอ้ยยังไง มึงเป็นอะไร อย่าตีน้องโอ้ผมอาจจะต้องเซ็นเซอร์นะครับเดี๋ยวเขาจะหาว่าเป็นความรุนแรงนะแม่งดังโป้งโป้งโป้งเลยไม่แต่ประเด็นคือมึงเป็นอะไรก่อนเนี่ยกูตักน้ำเนี่ยเทใส่กะละมังเนี่ยอ๋อคือกูแย่งน้ำมึงเหรอ อุ้ยมันดูกัดแรงมาก เสียงแม่งเหมือนพระเคาะระฆัง กูนี่เป็นคนไม่ดีเลยตบปากเดี๋ยวนี้เลย เมมต่อมานะฮะมาจากคุณคูโร่ อุ้ยโยนปลาจ้ะ เฮ้ย แม่งกลับมาเป็นเพื่อนที่รักกันอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย อ้าวจบแล้วเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอครับ ไอ้เหี้ย คือเป็นภาพ reverse เหรอหรือยังไงไม่แต่มันก็ต้องมีช็อตที่ปลามันว่ายมาดิถ้าเป็น reverse แต่อันนี้โอ้ยมันคนละมุมกันด้วยนะฮะนี่ก็เป็นความน่ารักของสัตว์โลกอีกคลิปหนึ่งนะฮะ เป็นเพื่อนแท้นะฮะ จับได้ก็ไม่เอา ไม่ไป เชื่อแม่งมหัศจรรย์นะสัตว์ไอ้เหี้ยคือกูไม่ไปไหนกูจะอยู่กับมึงเนี่ยทำไมอะฮะอีก10 นาทีต่อมาในไปอยู่ในต้มยำเรียบร้อยแล้ว ป้าก็จบคลิปกันดีกว่านะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ดูกันแต่ต้นจนจบเนี่ยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยและถ้าใครอยากไปดูมีมไหนคลิปไหนในคลิปนี้นะครับผมจะแปะไว้ตรง description เลยนะครับพร้อมตั้งชื่อเก๋ๆเท่ๆไว้ให้มันนะครับผมก็กดตามเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดอะไรกันได้นะครับผมและท้ายคลิปนะครับเราจะแปะ end credit ไว้นะครับสำหรับรายการหวัดดีสัตว์โลกนะครับเผื่อใครอยากย้อนไปดู EP เก่าๆนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ